การ Active ระบบ MJU E-Thesis เมื่อนักศึกษายื่นคำร้องขอใช้งานระบบกับบัณฑิตวิทยาลัยแล้ว ให้นักศึกษาตรวจเช็คอีเมลที่ทางเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบส่งให้ โดยให้นักศึกษาเข้าใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ โดยพิมพ์ ยู อาร์ แอล เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ล็อกอิน ดอท ไมโครซอฟท์ออนไลน์ ดอท คอม หรือนักศึกษาสามารถพิมพ์ใน Google โดยใช้คำว่า Office สามหกห้า ซึ่งจะแสดงผลเป็นเว็บไซต์ต่างๆที่เข้าถึงได้ ให้นักศึกษากดเลือก Sign in to your account จากนั้นจะปรากฏหน้าจอหลักของเว็บไซต์ ถัดไป ให้นักศึกษาพิมพ์ชื่ออีเมล โดยจะใช้ username เป็น เอ็ม เจ ยู ตามด้วยรหัสนักศึกษา และ at sign m j u dot a c dot t h ส่วน password ให้นักศึกษาพิมพ์ เฉพาะเลขรหัสนักศึกษาค่ะ เมื่อเข้าใช้งานได้แล้ว จะปรากฏหน้าจอดังแสดงในภาพ ให้นักศึกษากดเลือกเมนูจดหมาย เว็บไซต์จะนำไปสู่หน้าจอกล่องจดหมายเข้า ทั้งนี้ ระบบจะติดต่อกับนักศึกษาทางอีเมลนี้เท่านั้นนะคะ เมื่อนักศึกษาผ่านกระบวนการใดๆที่สัมพันธ์กับระบบ สามารถเข้าตรวจเช็คอีเมล ได้ในอีเมลนี้ เช่น เมื่อนักศึกษาส่งโครงร่างวิทยานิพนธ์และได้รับความเห็นชอบแล้ว ระบบจะส่งอีเมลยืนยันหัวข้อโครงร่าง วัน และเวลาที่ได้รับการอนุมัติจากบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ กลับเข้ามาสู่การ Active ระบบต่อนะคะ ให้นักศึกษาตรวจเช็คอีเมลที่ระบบส่งให้ โดยชื่อเมลจะมีหัวข้อว่า ethesis cloud no reply เมื่อกดเปิดอีเมลดังกล่าวแล้ว จะเห็นแถบข้อความซึ่งจะเขียนว่า Your account has been created successful on Major E T C Please active at ให้นักศึกษาใช้เมาส์ Copy ยู อาร์ แอล แล้วนำไปวางในหน้าใหม่ของเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นกด Enter จะแสดงหน้าจอเป็นข้อมูลของนักศึกษา ให้นักศึกษาตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นกดยืนยันข้อมูลถูกต้อง ระบบจะให้นักศึกษาสร้าง password ค่ะ โดย password ที่นักศึกษาสร้างจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ระบบกำหนด นั่นคือ ต้องมีตัวเลขและตัวอักษรผสมกัน เมื่อสร้าง password เสร็จแล้ว หน้าจอเว็บไซต์จะถูกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของระบบอัตโนมัติ โดยนักศึกษาสามารถเข้าใช้งานระบบได้เลย โดยพิมพ์ username เป็นรหัสนักศึกษา และ password คือ password ที่นักศึกษาได้สร้างไว้เมื่อสักครู่ค่ะ